สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญห้าบาทพญาครุฑ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จะมีเก้าเหลี่ยมนะครับ เขียนว่ารัฐบาลไทย พศสองห้าหนึ่งห้า ห้าบาท ตรงกลางเป็นรูปพญาครุฑ อีกด้านจะเป็นรูปพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า บริเวณขอบเป็นเหลี่ยม เก้าเหลี่ยม ส่วนเหรียญด้านนี้จะเป็นเหรียญพญาครุฑ หนึ่งบาท ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด เหรียญกษาปณ์พญาครุฑ ปีสองห้าหนึ่งห้า เป็นโลหะสีขาว เนื้อทองแดงผสมนิกเกิล เก้าเหลี่ยม ตรงกลางไม่มีรู วงขอบเรียบ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ด้านหน้า มีพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช หันพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์แบบเต็มยศจอมทัพ ทรงเครื่องราช และสายสร้อยจุลจอมเกล้า ภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า โดยมีจุดไข่ปลา ประดับอยู่โดยรอบขอบของเหรียญ ส่วนด้านหลัง มีรูปพญาครุฑ อุ้งเท้าครุฑดังกล่าว มีลายกนก เปลวเพลิง ประกอบอยู่ทั้งสองข้าง ภายในวงขอบเบื้องบน มีข้อความว่า รัฐบาลไทย ส สองห้าหนึ่งห้า เบื้องล่าง มีข้อความบอกราคาว่า ห้า บาท โดยมีจุดไข่ปลา ประดับโดยรอบของเหรียญ จำนวนการผลิต สามสิบ ล้าน หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญ ความเชื่อของชาวไทย เชื่อกันว่า พญาครุฑเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลัง ที่มีพุทธคุณด้านมหาอำนาจ เสริมพลัง ป้องกันภูตผีปีศาจ ไม่ให้มาก้ำกายเข้าใกล้ และทำให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง เหรียญพญาครุฑจึงเป็นเครื่องรางที่คนนิยมพกติดตัว เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับ และสิ่งที่มองไม่เห็น วันนี้ก็พามาชมเหรียญพญาครุฑ ห้า บาท ปี สองห้าหนึ่งห้า กับเหรียญพญาครุฑ หนึ่ง บาท ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ